สวัสดีค่ะ วันนี้ลินมายืนอยู่ที่โครงการ The Key แจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งเป็นโครงการคอนโดของ Developer ชั้นดัง Land and House ค่ะ โครงการนี้นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะค่ะ เป็นโครงการที่ติดถนนแจ้งวัฒนะเลยนะคะ ซึ่งไม่นานเนี้ย รถไฟฟ้าสายสีชมพูกำลังก่อสร้างค่ะไม่นานก็จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นโครงการที่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้ก็จะมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ปากทางเข้าก็เยื้องๆกับเมืองทองธานีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น prime location ที่หนึ่งเลยค่ะ ในบริเวณโดยรอบนี้ก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็แหล่งจับจ่ายใช้สอยมากมาย การเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ ถ้าไม่บอกว่าลินมายืนอยู่ที่โครงการนี้นะคะ ก็อาจจะนึกว่าลินมายืนอยู่ที่สวนสาธารณะเลยค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะ รอบข้างลินเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดขายของที่นี่เลยค่ะเขาเน้น Green Area นะคะ ซึ่งมีพื้นที่มากถึง 3,000 ตารางเมตรเลยค่ะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ ในวันนี้ ที่นี่เขามีทั้งสระว่ายน้ำอยู่ถึง 3 แห่งด้วยกันนะคะ เป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ แล้วมีทั้งห้องโยคะนะคะ อยู่ทางด้านนู้นแล้วก็ fitness room ค่ะ ห้องของที่นี่นะคะเขาเป็น Innovation Design ก็คือห้องเนี่ยมีหน้ากว้าง 6.5 เมตรเลยค่ะ ซึ่งเป็นข้อดีของคอนโดนะคะ ถ้าห้องที่มีหน้ากว้างเนี่ยการจัด layout ห้องจะทำให้มีฟังก์ชันการใช้สอยงานได้ดีมากทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ลินถือว่าเป็นความฉลาดอันยอดเยี่ยมก็คือทุกๆ 4 ยูนิตของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น space ให้เขาเรียกว่าระบบ ventilation คือระบบการระบายอากาศเนี่ยลมภายนอกสามารถเข้ามาได้ แล้วก็ทำให้มีแสงสว่างสามารถเข้ามาได้เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้อีกนะคะ ที่นี่ลินมี คอนโดยูนิตอยู่ห้องหนึ่งนะคะ อยู่ชั้น 12A ขนาด 31 ตารางเมตรค่ะ ลินคัดห้องมาให้แล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าลิน HomeDDcenter เนี่ยค่ะ เราคัดสรรห้องที่มีคุณภาพมาให้ผู้ซื้ออยู่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวลินจะพาเข้าไปชมนะคะในห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโดยบริเวณ Facility โดยรอบเดี๋ยวเรามีวิดีโอให้ชมกันค่ะนะคะ เดี๋ยวตามลินมาดูในส่วนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลินพาเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ ยูนิตนี้อยู่บนชั้น 12A นะคะ พื้นที่ทั้งหมด 31.19 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่มีระเบียงนะคะ ขนาดพื้นที่ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในห้องใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าห้องนี้เหมือนกับว่าไม่เคยอยู่มาก่อนเลย ใครได้ไปเหมือนห้องใหม่เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในห้อง เจ้าของให้ไปเกือบทุกชิ้นเลยนะคะ ยกเว้นบางชิ้นนะคะ อย่างเช่นทีวีแล้วก็เครื่องซักผ้าเท่านั้นเองค่ะ ภายในห้องนะคะ ถือว่าเป็นห้องที่ใหม่ ค่ะ แล้วก็เจ้าของห้องรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จะแบ่งเป็น ใช้กระจกเป็นกั้นเป็นห้องนอนนะคะเลยทำให้ดูห้องโปร่งค่ะ และอย่างที่ลินว่าก็คือจะเป็นห้องที่มีลักษณะของหน้ากว้างนะคะถึง 6.5 เมตร เพราะฉะนั้นฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย เราจะใช้ห้องได้เยอะนะคะ แล้วก็ ระเบียงที่โปร่ง นะคะ ทำให้มีลมโกรกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นที่แถมให้ด้วยค่ะ นะคะ ครัวเป็นแบบ built-in ที่ทางโครงการแถมให้อยู่แล้วนะคะ ในห้องมีทั้งตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีในห้องนอนมีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ที่ให้ไปด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นโซฟาก็ให้ไปด้วยค่ะ สภาพพื้นยังใหม่มากอยู่เลยนะคะ ดูในตามภาพที่ลิน ได้ถ่ายวิดีโอนี้ ได้เลยค่ะ เรื่องราคาลินไม่ได้ลงไว้ในวิดีโอนะคะ ถ้าสนใจโทรสอบถามได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ได้ชมห้องไปแล้วนะคะ ถ้าสนใจอยากจะนัดดูห้องจริง สถานที่จริง โทรหาลินได้ค่ะ ตามข้อมูลที่ลินขึ้นไว้ให้นะคะ ตามหน้าจอนี้นะคะ หรือสนใจ Subscribe นะคะ เดี๋ยวลินจะมีข้อมูลทางด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือห้องอื่นแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ ยังไงวันนี้ลินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ